พรุ่งนี้ร่วงดวงไม่แน่
มาพบกับลุงอ้วนอะไรก็ถ่ายนะครับ แล้วก็
วันไม่แย่พรุ่งนี้ยัง
แอมมา
อาจดังได้โอ้
หาท่านอาจารย์
น้องแอมมาแล้ว พอเป็นแฟนตัวยงนะลูกเชียร์ตลอด <laughs> อ่าน้องแอมชลธิชามาแล้วนะครับเนี่ย นะครับสาวสวยแห่งลุ่มน้ำโขงนะครับเนี่ยมาแล้วอ้าวใครจะมาถ่ายรูปต้อง เสียตังค์หน่อยนะช่วยวัดตำบลหน่อย นะครับน้องแอมชลธิชา มาแล้วนะครับ นะครับ แชมป์ หลายสมัยทีเดียว นะครับ แชมป์หลายสมัยทีเดียว
ได้
แชมป์
มา
ดวลเพลงชิงทุนนะครับอ่าก็
ใจ
ดีใจนะครับที่ มีโอกาสได้ต้อนรับ ดาราจอแก้ว
อาราธนา
นะครับที่มา
ที่จะ
ร่วมทำบุญที่บ้านเรา
พิธี สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีก็
นะครับ ขอให้พี่น้องเราโชคดีตอนนี้ก็จะไปกราบ
เราเข้าไปในข้างในกันก่อน
ท่านใดที่
หลวงพ่อนะครับ ไปกราบหลวงพ่อท่านเจ้าวาด
เดินทางมาถึงแล้วยังไม่ได้บูชาขันครูก็ขอเรียนเชิญเจริญพรทาง
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้องก็จะมาทำบุญนะครับ ข่าวพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกคนที่รักที่เคารพ
ด้านทิศใต้ของประรำพิธี โดยขันครูของวัดหัวแรดแห่งนี้
นะครับมาแล้วก็ อย่า
บูชาเพียงขันครูละเก้าสิบเก้าบาทคุณโยมเก้าสิบเก้าบาทก็
รีรอก็อย่ารอนะตอนนี้ไฟตลาดสว่างยังยังครับยัง อาช่างครับ
ขอเรียนเชิญเจริญพรตอนนี้เหลือเวลา
ขอความกรุณาช่วยดูไฟให้หน่อย
อีกแปดนาทีโดยประมาณเหลือเวลาอีกประมาณแปดนาทีก็จะได้กราบอาราธนา
ไฟตลาดดับ นะครับ ไฟดับคุณพ่อ ร้านแมลงทอดมาบอกตะกี้
พระเดชพระคุณ
นะครับ
หลวงพ่อท่าน
ไฟดับ
พระอาจารย์สมชายสังวโร
ไม่มาฟ้าไม่ร้องก็ดับ
ซึ่งพระเดชพระคุณท่านมาจาก
รับไป เด้อคนผู้หญิงเด้อ
สำนักสงฆ์พระปืนโคกเสรียง
อ่า บอกไม้ก่อน
ตำบลเมืองพีอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์
นะครับ
ซึ่งตอนนี้พระเดชพระคุณท่านก็กำลังพักผ่อนอิริยาบถอยู่ก็ เหลือเวลาอีกประมาณเจ็ดนาทีโดยประมาณก็ขอเรียนเชิญเจริญพรคุณโยมท่านใดที่เดินทางมาแล้วยังไม่ได้บูชาขันครูในพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี
ก็มาสมโภชกันนะครับเนาะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีเก่าอะไรที่มันไม่ดีก็ขอให้ทิ้งขอให้มันมาลายหายไปสิ่งดีๆที่ต้อนรับในปีใหม่ถ้าเอ่อขอไปคุณโยมท่านใดที่ อยากจะให้ เจ้านายหรืออยากจะได้ขั้นตำแหน่งก็ขอเรียนเชิญเจริญพรนะคุณโยมมันอาจจะมีการติดติดขัดขัดซึ่งวันนี้
แอมก็ลง นี่ซองก็มาทำบุญด้วยนะครับ ซอง
ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระอาจารย์วิเลิศธรรมทีโปก็ได้กราบอาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์สมชัยสังวโรซึ่งพระเดชพระคุณท่านเป็นเจ้าพิธีในการจัดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีและได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิบูลพัฒนประสุทธิ์ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเป็นเจ้าคณะตำบลช่างปีแห่งนี้ได้มานั่งเป็นประธานแล้วก็ให้กำลังใจเนาะท่าน คณะสงฆ์และตลอดจนถึงคณะญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาที่วันนี้ได้เดินทางมายังมณฑล พิธีวัดหัวแรดตำบลช่างปี่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ซึ่ง ในหัวใจหลักของงานของเราก็คือจะเป็นวันที่หนึ่งมกราคมวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที จะได้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พระราชธรรมโมลีเปรียญธรรมเก้าประโยคเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์พระเดชพระคุณท่านจะได้มอบมีดเทพศาสตราหรือมีดในการตัดหวายลูกนิมิตคุณโยมคุณโยมท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตเนาะก็ขอเรียนเชิญสามารถบูชาได้ลูกละ สามพัน บาทคุณโยมในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณของวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นหัวใจหลักของงานก็คือการผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณ วัดหัวแรดตำบลช่างปี่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิบูลพัฒนสุขก็ได้มาให้กำลังใจทุกวันคุณโยมถึงท่านจะ มีร่างกายที่สมบูรณ์เนาะก็พระเดชพระคุณท่านก็
ก็มีงานสมโภชด้วยนะครับ น่าจะสมโภชวันนี้
พระเดชพระคุณขอขอขออภัยครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ผมก็สมบูรณ์เหมือนกันครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่ออาจจะเดินยากนิดหนึ่งแต่ท่านก็ยังสละเวลาอันมีค่าของท่านคุณโยม กิจการงานสงฆ์ของท่านมีเยอะแยะมากมายคุณโยมแต่พระเดชพระคุณท่านก็ยังมาให้กำลังใจคณะสงฆ์ที่ได้ช่วยงาน ให้กำลังใจคณะญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาอาตอนนี้ ก็ขอประชาสัมพันธ์ไปถึงฝ่ายปฏิคมเนาะตอนนี้คุณพ่อคุณแม่หลายท่านอาจจะมีหิวน้ำก็ขอเจริญพรเนาะฝ่ายปฏิคมนำน้ำชาน้ำร้อนน้ำเย็นมาเสิร์ฟคุณพ่อคุณแม่เหลือเวลาอีกประมาณสี่นาทีโดยประมาณขอประชาสัมพันธ์ถึงญาติโยมท่านใดที่ยังไม่ได้ เข้าห้องน้ำเนาะปลดทุกข์เบาปลดทุกข์หนักก็ขอเรียนเชิญเจริญพรทางด้าน
พระอาจารย์
ทิศตะวันตกของมณฑลพิธีแห่งนี้จะมีห้องน้ำนะคุณโยมคุณโยมพ่อโยมแม่ท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้ว ยังไม่ได้ปลดทุกข์หนักปลดทุกข์เบาก็ขอเรียนเชิญเจริญพร อ่ายัง ห้องน้ำห้องสุขาที่ทางวัดได้ตระเตรียมเอาไว้แล้วอ่าตอนนี้เหลือเวลาอีกสักเล็กน้อยคุณโยม
นี้ก็แอมแล้วก็มา
จะได้ทำการประกอบพิธีในลำดับต่อไปตอนนี้เวลาประมาณ
ทำบุญด้วยนะครับ นี่นะครับ
สิบเก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีโดยประมาณ
อันนี้นะครับ
ก็
คนที่ก็ร่วมทำบุญนะครับ
จะได้เมื่อถึงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีจะได้กราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระอาจารย์สมชายสังวโร ท่านจะเป็นเจ้าพิธีในการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีซึ่งพระเดชพระคุณท่านมีความรู้ความสามารถในการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีอ่าองค์ข้างหน้าเนาะองค์คุณโยมองค์ข้างหน้าสมบูรณ์ถือได้ว่าเป็นครูบาอาจารย์ องค์ข้างหลังถือว่าเป็นลูกและองค์ที่ถือไม้นะตอนนี้ถือได้ว่าเป็นหลานอ่าฉะนั้น อ่าเหลือเวลาอีกสองนาทีกับผม ในนามคณะลูกศิษย์ขอกราบอาราธนานิมนต์
หลวงพ่อเพิ่นว่า แซ่บลาบปลาคังเนาะพี่น้องเนาะ
ท่านพระอาจารย์สมชายสังวโร ได้ขึ้นยังอาสนะสงฆ์เพื่อประกอบพิธีสะเดาะเคราะห์ ต่อชะตาเสริมบารมีให้กับคุณโยมสิ่งไหนที่มันไม่ดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ่งไหนที่มันติดติดขัดขัดก็ขอให้ทิ้งไป ต้อนรับปีใหม่โดยบท อักขระบาลี
เดี๋ยวก็ ให้น้องไปพักพักผ่อนนะครับ แล้วก็จะ พาน้องไปพักผ่อน
มนุสสบุพิกังสัมโพธันตุปตัมยังกิปมันตระตังเวเสปริตันตังปราเมยานิตัมโพธานิสัมมาตานิภุมานิวายานิวันตริเกตถาคตังเทวมนุสสโภจิตังพุทธัง นมัสสะมสวัสดิโหตุยานิตัมโพธานิสัมมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตริเกตถาคตังเทวมนุสสโภจิตังธัมมังนมัสสะมสวัสดิโหตุยานิทา ภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตริเกตถาคตังเทวมนุสสโภจิตังสังฆัง นมัสสะมสวัสดิหนตุกรณียมันตกุสเลนยันตังสันตังปตังอภิสเมจตโกวโจจตวโจจตวโจจันสมุโต อนัตติมาเนสันตุตโกจตุกโรจะอปกิจโจจะสโลกวันเตสันเตนเตรโยจนิปโกจะปะกะโปกุเลสุรนุเกโตนะจักขุตังสมาจเร กินจนเยบุญโยปะเดโยเนโนวังคิโนหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาเยเกจิปะภูตัสเสตัสสาวะธรรมราวาอนวัสเสสาติกาวะเย
แอม ไปปิดทองลูกนิมิตไป ปิดไหมจะปิดจะปิดไหม
อันตาวามัจจิมารัสกาโลตุลาติกาวะเยจติตาเยจตุเรสันติอตุเรโภตาวาสัพเพเสวะสัพเพสัตตาภวันตุ
นี่ละนี่นี่นี่ ที่ถามว่าลูกนิมิต นี่
ไม่เราต้องบูชาลูกเราต้องบูชา
สุขิตตาเย เกจิปภูตัสเสตัสสาวะธรรมราวาอนวัสเสสาติกาวะเยมันตาวามัจจิมารัสกาตุลาติตาวะเยจติ
นี่แหละเพิ่นก็สิเอาย้อน เขาเรียกว่าลูกนิมิต
ไป
ตาเยจตุเรสั เตมตุเรมุตาวา สัมเวเสมาสัพเพสัตตานุปันตุสุตันตานมโรปรังนิกุตัญญาติสังเกตสังเกจินังกิติวิยาโรสนาปฏิกสัญญาณญมัญญาสาตุกมิเจยมาต
มาค่ะหนูถ่ายแอป โอ้ยเอาโทรศัพท์กับพระอาจารย์ เอาเครื่องหนูก่อนก็ได้แล้วหนูจะส่งไลน์ให้
นั่งลงเลย
เออแอม
า
แอมนั่งลง
มานั่ง
ยะถานิยังอายตังเอสกมตุระเกเอมัมมิสัมโพเตสุมาสัมภเยปริมาณังเมตัญญาสัมโลกสมิงมาสัมภเยปริมาณังเมตัง ยะสัมโลกสมิงมาสัมภเยปริมาณังอุตังอโตจันติเรยัญญาสัมปาทังอเวรังสปัตตังเอตัญจรังนิสินโนวัสยาโนวายมตัสสะวิกตังวิโตเอตังสติง
มองกล้องนะคะหนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคค่ะเดี๋ยวหนูส่งไลน์ให้พระอาจารย์นะ
นาทิตยะพระมเมตังวิหารังอิตมาโหติติจักมุปกัมมเสรวะตัสเรนสัมปันโนกาเมสุเรยเกจังนายิจารกัมเสยังวรเรติติอัมมาโนพุทโธอัมมาโนธัมโมอัมมาโน สังโฆมารวันตานิเสเรงสัมปานิอาหิเปเจกาสัตตปาติอุณนานามิสัพพมุสกามิตาเมรังคตาเมปริตังติมันตุโพตานิโสอัมนะโมภะคะวะโตนะโมตัสสะนังสัมมาสัมพุทธานังอเภ
ครับเอาโอเคแล้วก็ไปรถกันนะครับไปให้น้องไปเตรียมเตรียมเพลงก่อนนะครับ
จยัญจักขุมาเอกราชาหาเวสวันโนปริเวปาโสตังตันมาตาเวริตวันนังปริเวปาสังเดยัญจักขุตาวิเรรัตติเยพระมนาเวมัสุตัมเมเสเลนะโมเตกมังปริยันตุมังตุพุทธานังมัตุปุริยนะโมวิมุตตานัง
โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝาก กดไลค์ น้องแอม น้องแอม อ่านะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
นะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตต